เอาละครับคนดูวันนี้นะครับผมจะมาถ่ายคลิปเล่น map ชื่อ map ว่าอะไรแล้วนะ ชื่อ map ว่าพิว ชื่อ map ว่าอะไรนะ Pillar Chase สองนะครับวันนี้ผมจะมาถ่ายคลิปกับคุณไบร์ทที่มาช่อง บี จี เอ กับคุณคิมที่มาจากช่องบีไลท์นะคะ อู้เอ โออะไรมาริโอไว้มาริโอ มาริโอเหรอ มาริโอเท่ระเบิด แบตระเบิดแบตกลายเป็นแบตกลายเป็นแบตกลายเป็นไม้เลยอ่ะ โอ้ยมาริโอมาริโอแสนอร่อย เฮ้ย อ้ามา เอออ่ะ คิดแคท คิด แคทอร่อย
It's time to have some fun
อะไรเนี่ย
with Uncle Samson.
คิดแคทอร่อย เฮ้ยมาริโอเฮ้ยเจอไฟฉายเฮ้ยกินโดนแย่งแย่งไปทำไมเออพี่ก็เจอไฟฉายคลิปอยู่ไหน ไหน คลิปมันเก็บไป หมูเด้งหมูเด้ง หมูเด้งคือใครอ่ะ หมูหมูตุนเหรอจะตบเลย คิมไปเอ้ยไปเอ้ยไปไปใครปักพี่เองล่างมาไปใครปักไอ้ไฟล่างมา คิมไปเร็วไม่ขึ้นบ้านอ่ะ โอ้โอ้โอ้ โอ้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  โอ้ ใช่ไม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 ่โดนไล่ ทำไมอ่ะ <laughs> เออสัก คุยเรื่องอาหารอ่ะ อืม มันอยู่ข้างล่างมั้ง เออ เอ้ยมันเก็บเก็บก่อนเก็บก่อน ได้ได้แป๊บนึงขอเก็บกระดาษก่อน เออได้แต่ไม่เนี่ยว่าไม่น่าตายนะใช่ไหมบาย มันมันทำให้เราเต้นนะเต้นแบบเต้นอ่ะ เอ้ย เอ้ยบาย เฮ้ยบายดูดูดูนี่หน้าใครนี่ใครอ่ะบาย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 ดูบายดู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 หน้าใครเนี่ย หน้าใคร หน้าใครน่ะ นี่คือหน้าใครเนี่ยเนี่ยเนี่ยใค เนี่ย ไหนอะ หน้าผู้หญิงแล้วไอ้นี่ใครเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เสียงอะไร เออเสียงอะไรอ่ะเฮ้ยชนะแล้วไม่ต้องแล้วชนะแล้วชนะแล้ว เต้นเต้นเต้นชนะแล้ว <laughs> อ่า
Dude, am I that large? Oh my goodness, there's no way I'm this large.
เสียงอุ้ยอันนี้มันเป็นตัวคอที่มันต้องเติมนี่ skin แบบที่เติมนี่เนี่ยเห็นนะมันโลอะมันประมาณ Robux อุ้ยเออมันกี่ Robux ไม่รู้ โอ้เฮ้ยเฮ้ยมาถึงก็เจอเลยอะเนี่ย ครับครับ เอออ่าบาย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  อ้าวอะไรอยู่ใบเนี่ยเริ่มตาใหม่แล้วเนี่ยอุ้ยมาริโอเฮ้ยมาริโอ อะไรนะมิสเตอร์อะไรนะ มิสเตอร์มีชวน <laughs> เฮ้ยไบ เฉียวคน เล่นเกมอีกแล้ว เล่นเกมเล่น เพื่อน อ้าวอ้าวเจ้าของกินกันเลยอ้าวตายอ้าวเออไม่ เดี๋ยววันนี้จะมาดู story ของคุณไบร์ท มาดูกันนะครับว่าคุณไบร์ทจะทำยังไงกัน ตอนนี้คุณไบร์ทก็ไม่เหลือแล้วนะไปดูของคุณคิมต่อตอนนี้คุณคิมกำลังเดินยองยองยองแล้วเฮ้ยคุณคิมหลังทำไมครับเนี่ยเดินเดิน เออ คุณคิมจะวิ่งไปไหนครับเนี่ย story ครั้งนี้ชักหนึ่งนาทีนะครับคุณคิมได้วิ่งแล้วนะครับนี่วิ่งไปไหนอ่ะเอาวิ่งเอา กดปุ่มกดปุ่มอะไรกดปุ่มของการปฏิบัติการลับเหรอ ตอนนี้นะครับคุณคิมน่าจะกำลังวิ่งหนีมาริโอ <laughs> มาริโอ <laughs> แต่แต่ตอนแรกเรียกว่าโอริโอ อ้าวเอาตอนนี้คุณคิมตอนนี้วิ่ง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 เออเออเออเอาเลยเอาเลยเอาเลยเออเออเออเอาเลยเอามาริโออยู่ข้างหลังคุณคิมนะครับ อ่าตอนนี้มาริโอมิสเตอร์มีฉวน กำลังไล่คิมนะครับ เดี๋ยวโอ้ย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 ตอนนี้นะครับคุณคิมได้เหนือแล้ว อ้ายไปแล้วเออ เป็นนะอุ้ย อุ้ยลุ้น มันลุ้นกันใครจะเป็น อุ้ยไอเอ้ยอุ้ยตัวนี้เจ้าหญิง เจ้าหญิงอะไรเนี่ยเจ้าหญิงนิทรา ไม่ใช่เจ้าหญิงนิทราอะไรแบบนี้ไม่น่าใช่ไหมแกว่าไว้ แม่มดอะไร มันชื่ออะไรนะ วีนดี ใคร หมอลำอะไรคือหมอลำ อะไรคือหมอลำอ่ะ หมอลำที่แบบหมอลำแบบที่เขาหมอของไทยเหรอ หมอลำของประเทศไทยเหรอวะ อ้าว ฮะต้นไม้กี่คน นี่ตลกอ่ะว่าเหรอหมอลำ มันเก่งระดับหมอลำอะไรคือหมอลำ หมอลำของไทยใช่ไหมใบเขาลำมาในภาคอีสาน หมุนนี่รอบสุดท้ายเลยใบอยู่ไหนยังยังก็อุ้ยนี่โดนต้นไม้ตึงไว้เมื่อกี้ มากี่คน ไอ้ไปไปอย่าตายนะทำไมตายเวลาจะเพิ่มขึ้นนะไว้ไว้หนีไว้เดี๋ยวเดี๋ยวแกโอ stamina ไปให้ห้าสิบ อุ้ย แกตายเนี่ยโอ้ชนะละ เอ๊ชนะละเออชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนเอาไม่ใช่ผิดเรื่อง ลุ้นใบมาลุ้นกันว่าตานี้ใครเป็นใบใบคิดว่าตานี้ใครเป็นใบ เฮ้ยคน ว่ามันมีคนหนึ่งไงอุ้ย ฮะ จะกินอะไรเนี่ย จะกิน จะกินอะไรจะกินใบเหรอ รู้ยังไงอ่ะ อุ้ย เจ้าของคลิปเปิดมาเจ้าของคลิปก็โดนเลยนะ เออเฮ้ยคลิปเราด้วย มันน่าตลกร้ายมากเลยนะเมื่อกี้ นี่เจ้าของ ใช่ อะไรคิมคิมจะทำเสียงแบบ ไฟลากตัวอะไรโอ้ย ไฟลากตัวอะไรมา ช่วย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  หนีสิครับรอ อ้าว โดนอีกแล้วเออโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วนะครับตอนนี้ผมโดนอีกแล้ว เอื้อไม่เหลือตอนนี้ผมตาย ตอนนี้เรามาเข้าสู่เรื่อง มาดูคุณไบร์ทเล่นกันตอนนี้คุณไบร์ทกำลังวิ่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 งอ้าวคุณไบร์ทโดนจับเพื่อเหลือมาดูคุณคิม ฮ่าฮ่า คุณคิมตอนนี้คิมอยู่ในห้องทำอาหารกำลังทำอาหารอยู่ใช่ไหม อ้าวแล้วไปทำไมในห้องทำอาหาร อืม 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 อืมอืม โดนกับดักอีกแล้วคิม เออไม่รอด
I always come back.
คิมเป็นน่ะ อืม คิม ไม่อย่าล่อมา อย่าลืมนะมันมี skill นะยังไม่อยู่แล้ว ไม่ ไม่ ไม่ไม่ได้ไปทางไหน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเร็วๆขยับดิ อ้าวอ้าวไม่ตาย อ้าวตายยังไงไม่ใช่อะไรแรกเหมือนกัน โอ้ยหนีหนีหนีวิ่ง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 มาพี่ตูน คิมอยู่ชั้นสองเราไปก่อนเลย ไม่นะไม่รอดแน่ ผมเต็มหน้า เออเออคิมคิดว่าตอนนี้ใครเป็นคิม อ้าวพูดอย่างนี้อ้าว โอ้ยโอ้ยแล้วทายมาตัวอะไร นี่เจ้าหญิงไงล่ะ เจ้าหญิงดีเหรอ เนี่ยเป็นเจ้าหญิงดี รู้ไหมเนี่ยบอกเนี่ยเป็นเจ้าหญิง เนี่ยเป็นเจ้าหญิงดี เป็นเจ้าหญิงดีที่ดี ที่ตรงไหนเออ เออ อะไรอะไรอะไรโอ้อะไรอะไรอะไร อะไร อะไรอะไรเพื่อน โดนเน้นเน้นมาถึงโดนเน้นเน้น ยิงดิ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 แน่จริงก็ยิงดิ ยิงดิ อะไร เอ้ยเอาเอาไว้เอาก่อนเอาก่อนตอนนี้เอาก่อน เอาอะไรเอาอะไรไว้มีปัญหาเหรอมีปัญหาเหรอไว้มีปัญหาเหรอ ได้อารวาสเออ เออ เออเพื่อนคนนี้โดน ต้องโดน ยิ้มมือ ไว้ห้ามบอกดิรู้ไหม ไว้บอกใช่ไหมว่าห้ามบอก เออตาสุดท้าย เป็นไงเป็นไงเก็บเรียบโอ้โหเก็บเรียบนะครับเจ้าหญิงอะ เจ้าหญิงเก็บเรียบ อยู่ไหนกัน ไม่บอกแต่เดี๋ยวก็รู้ไม่บอกใช่ไหมต้องบอก ไบ คิดไม่บอกใช่ไหม ไม่บอกเหรอ เออ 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 อยู่ไหน เจ้าหนูอยู่ไหน ไหน มันอยู่ไหนกันอ่ะโอ้อยู่นู่นอยู่นู่นเห็นแล้วเห็นแล้ว เจ้าหนูเอาเอาคนนี้ก่อน จะพาไปดูของดีที่อยู่ทางโขดหินตรงนั้น เออ ไม่เออ เออโดนต้นไม้อีกโดนต้นโดนต้นไม้ เออ ฮะอะไรเลยเล่นอะไรเนี่ย มันวิ่งอย่างไวอ่ะ เออ เออ เอาเอาเลย เออ อ่าชนะชนะเย้เจ้าหญิงนี่เจ้าหญิงชนะ อ้าว มา มาเออเออชนะชนะชนะ มาปิดคลิปกัน อ่าอ่ามามา อ่าเออถ้าทุกคนดูจบแล้วใช่ไหมอย่าลืมติดตามช่องผมแล้วกดไลค์ช่องไบร์ทกดแชร์ช่องคิมด้วยนะครับ แค่นี้บ๊ายบาย